สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกันแล้วครับผมช่องเกษตรพึ่งตนครับผมเช้านี้ก็มาเบิ่งแปลงหญ้าเนเปียพี่น้องที่ว่าปลูกไว้ครับผม ตอนนี้กำลังขึ้นหน่อพี่น้องฝนตกอย่างแรงครับผมฝนตกหลายมื้อครับผม ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นงามๆเลยพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศครับผม บรรยากาศนะครับผม หญ้าเนเปียพี่น้องนี่ครับผมกำลังขึ้นครับผมนี่ ครับ กำลังแตกกำลังแตกหน่อพี่น้องกำลังแตกกำลังใบกำลังอ่อนครับผมซุมหญ้าเนเปียครับผมที่ปลูกไว้เนาะเอาไว้ให้งัวครับผม ทางพู้นก็มีต้นยูคาพี่น้องต้นยูคาก็ปลูกแซมไว้ครับผม ต้นยูคาก็ งามอยู่พี่น้องกำลังขึ้นครับผมต้นยูคาเนาะผม เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ นี่ก็ต้นยูคากำลังขึ้น นะครับผม ซุมหญ้าเนเปียกำลังงามพี่น้อง มันได้ปุ๋ยพี่น้องมันได้ปุ๋ย ขี้งัวขี้แพะครับผมอยู่นี่เนาะเป็นคอกงัวคอกแพะเก่าครับผม มันได้ปุ๋ยมาอย่างงามเลยพุ่นพี่น้อง ครับผม กำลังงามกำลังแตกขึ้นกำลังแตกขึ้นอันแตกก็มีพี่น้อง แตกก็มี ผม ปลูกไว้ให้งัวพี่น้องหน้าฝนเนาะเราก็ปลูกหญ้าไว้ครับผม ครับผมมันก็งาม ต้นก็งามพี่น้องครับผม กำลังงามกำลังอันนี้กัน อันนี้ต้นยูคากำลังขึ้นครับผม ต้นยูคานี่ก็งามเดะพี่น้องนี่เห็นบ่ กำลังแตกออกยูคาก็งาม ต้นยูคาประมาณจัก 2-3 ปีพี่น้องจั่งตัดได้เนาะแต่ว่าอยู่นี่น่าสิเป็นจัก2 ปีพี่น้องเพราะว่ามันงามโพดมันงามถ้ามันงามหลายสิต้นใหญ่พี่น้อง นี่ครับ พวกหญ้าพวกหยังกำลังขึ้นกำลังงามเลยกำลังงามกำลังเขียว เขียวชอุ่ม ต้นยูคากำลังใหญ่ กำลังแตกกอครับผม น้องกำลังงามเดะเห็น ถ้ามันตกหลายก็บ่ดีพี่น้องตกหลายก็ หน่อยูคามันจะแบบเน่าพี่น้องมันเน่าครับผมหน่อยูคาถ้าตกหลายหน่อยูคาจะเน่าครับผม ถ้าเน่าแล้วมันจะบ่ค่อยเกิดเดะพี่น้องเพราะว่าฝนตกมันตกหลายครับผม ต้นนั้นหญ้าเนเปียครับผม หญ้าเนเปียถ้าฝนมันตกหลายมันจะเน่าพี่น้อง เน่าแล้วมันจะบ่เกิดเลย เนี่ยต้นยูคากำลังขึ้น ครับผม โอ้มันยาวฮอดพู้นล่ะพี่น้องพู้นคอกงัวเก่าพู้นยาวฮอดพู้นเลย แล้วคอกงัวเก่า ปลูกแซมไว้เบิดน่ะพี่น้องปลูกแซมไว้เบิดเลย อยู่ตรงนี้พี่น้อง โอ้ ต้นนี้กำลังแตก แตกขึ้นเต็มเลยนี่ครับผม กำลังแตกขึ้นมา กำลังแตกซุมื้อนี้ มันมีแตกดีปะ ซุมื้อนี้แตกดีเว้ย มันได้หน่อใหญ่พี่น้อง เออ ซุมื้อนี้แตกดี มันได้หน่อใหญ่ หน่อใหญ่แตกดีวะ กำลังขึ้นเลย ซุมื้อนี้แตกดี แต่หม้องนี้มันก็ พี่น้อง มันขี้แพะครับผม ขี้แพะแล้วมันก็งามหลายพี่น้อง งามหลายมันก็บ่ค่อยเกิด ต้นยูคา ตอนนี้กำลังแตก แตกเต็มเลยนี่ อันนี้จะเป็นบักถั่วพี่น้อง เป็นบักถั่วครับผม เป็นบักถั่ว ก็ปลูกไว้ ก็จะเอาไม้มาสัก ถั่ว แล้วก็เป็นต้นยูคา อันนี้ก็ปลูกหญ้าเนเปียแซมครับผม กำลังปลูกใหม่ แต่สังเกตแล้ว หญ้าต้นยูคาอยู่ตรงคอกแพะคอกปูนครับผม ต้นใหญ่ ใหญ่กว่าครับผม ใหญ่กว่าทั้งหมู่นี้ เพราะว่ามันเป็น สงสัยว่ามันสิได้ปุ๋ยดีบ่ครับผม แต่ว่าหม่องคอกงัวนั่นตายพี่น้อง ยูคามันตาย มันเค็มหลายครับผม เค็มหลายเลย เค็มหลายเลยตายครับผมมัน นี่ครับ ปลูกแซมไว้พี่น้อง ครับผม นี่ปลูกหญ้าแซมไว้ครับ กำลังเกิดเต็มอยู่ แต่ก็งามเลยพี่น้อง งามแตกเต็มเลย อันจะเป็นหญ้าหวาน อันหญ้าหวานอิสราเอล หญ้าหวานก็มีพี่น้อง กอพุ่นครับผม หญ้าหวานครับผม ปลูกไว้ หญ้า มันก็หญ้าก็งามคือกัน หญ้าต้องถอนทิ้ง หญ้าก็งามคือกัน หญ้างาม ถอนทิ้งงาม ตัวนี้ก็ ยูคาต้นนี้สงบกระถินงำ แต่กระถินมันงำ มันบ่เคยขึ้นพี่น้อง หากมันออกนะ ต้นนี้ กระถินมันงำแล้วมันบ่ค่อยขึ้น ต้องหักออก เพราะว่ามันบ่ได้เจอแดดพี่น้อง ถามทิ้งไว้ มันบ่ได้เจอแดด ถ้ามันบ่ได้เจอแดดแล้วมันจะอันนี้ มันจะบ่ค่อยงาม ไปหากระถินออก นี่ต้นพริกพี่น้อง ก็พริกเป็นหน่วยต้นนั้น ก็เป็นหน่วยแล้ว เอ้ย ต้นนี้ก็เป็นหน่วยแล้วนี่ เออ ต้นนี้ก็เป็นหน่วยแล้วนี่ พริก ออกดอกกันเต็มเลยพี่น้อง ทำมันก็มี ต้นนี้ก็งามอยู่นี่ ต้นยูคา นี่ป่าข้าวโพด ข้าวโพดปลูกแล้วก็บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ค่อยเกิดนะ มันเกิดโล่งเล้งครับผมนี่ เกิดเป็นโล่งเล้งเลยเห็นบ่ ต้นที่มันเหลือก็ต้นใหญ่อยู่นี่เห็นบ่ ต้นที่มันเกิด ต้นมันบ่เกิดมันก็โล่งเล้งอยู่พี่น้อง แต่ยูคานี่งามกว่าดอกยูคานี่กำลังแตกเลย เอ้ย ยูคาทางนี้งาม ต้นใหญ่ดีอะ ต้นนี้แฮ่งใหญ่เลยพี่น้อง เห็นบ่ เออ ต้นงาม บักถั่ว มันขาวๆ ครับผม มาชมสวนตอนเช้าพี่น้องครับผม ตอนเช้าอากาศครึ้มๆ ครับ มาชมสวนเบิ่งว่ามันสิปลูกพวกหญ้าพวกนี้ไว้มันใหญ่ขนาดไหนครับผมเนาะ พาพี่น้องมาชมสวนตอนเช้าว่าเป็นจั่งใดครับผม ต้นยูคาก็ใหญ่ เออ บักถั่วนี่เกิดดี ถั่วเกิดดี แต่ว่าบักแตงบ่ดีพี่น้องนี่ แมลงกินครับผม บักแตงเกิดขึ้นมาแล้วแมลงกินมา เอ๊ะ แมลงเจาะ เนี่ย ตัวนี้เจาะพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็เจาะนี่ นี่ แมลงเจาะ <coughs> แมลงเจาะบักแตงวะ แต่บักถั่วนี่เกิดดี บักถั่วนี่เกิดดีเต้น เออ ถั่วเกิดดีมากเลย ขึ้นเต็มเลยบักถั่ว แต่บักแตงแมลงเจาะว่ะ เอ๊ะ แปลกว่ะ ต้นใหญ่พี่น้อง ใหญ่แตก ปลูกทีหลังหมู่ก่อนนี่ต้นใหญ่ เพราะว่ามันอยู่โล่ง มันอยู่โล่ง ต้นใหญ่ดี บักอึพี่น้อง บักอึ บักบวบ ปลูกทีหลังหมู่ต้นใหญ่ดี ปลูกอึออกดอกด้วยพี่น้อง นี่ต้นนี้ที่มันเข้มพี่น้อง ต้นยูคาต้นนี้มันเข้มนะครับ เข้มหลายเลยตายเลยเห็นบ่ เข้มแล้วมันตายไปนี่ ตายอยู่ดีประมาณสามสี่ต้นพี่น้อง เพราะว่าหม่องที่อันคอกงัวเก่าพี่น้อง คอกงัวเก่ามันเข้มหมด โอ้ บักอึเป็นหน่วยแต่บักอึ บักอื้อเป็นหน่วยแล้วเนี่ยพี่น้องนี่บักอื้อ เป็นหน่วยแล้วครับผม นี่ต้นนั้นก็ตายยูคานั่น ต้นนั้นก็ตาย มาต้นนี้ก็ตายพี่น้องต้นนี้ก็ตายมันเข้มหลายพี่น้องคอกงัวเก่านี่ก็ตาย ตายหลายต้นอยู่ครับ คอกงัวมันเก่ามันเข้มพี่น้อง ปลวกกำลังเท้าขึ้น ลมมีวอยแล้วพี่น้องสงสัยฝนตกไกลมื้อนี้ครับผมฝนก็สิห่ำอีกล่ะมื้อนี้ทางครับผม พาพี่น้องมาชมสวนยามเช้าเนาะครับเนาะว่าเป็นจั่งใดครับผมที่ปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหญ้าเนเปียพี่น้องครับผม นี่พี่น้องอันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ครับผมนี่กำลังเกิดคือกันอีกแปลงหนึ่งครับผม กำลังเกิดคือกัน เขียว ทางเข้าอันนี้ต้นยูคากำลังงาม ยูคากำลังงาม หญ้าเนเปียกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้องนี่ กำลังงามกำลังขึ้นคือกันนี่ครับผมตรงนี้ก็มีหญ้าเนเปียครับผม ไปเบิ่งบักนาวพี่น้องบักนาวเกิดที่บักนาว อันนี้บักนาวพี่น้องนี่ บักนาว บักนาวออกมาจากหลังบ้านครับผมนี่ออกดอกแล้วพี่น้อง บักนาว บักนาวก็มีครับผมเห็นดอกกำลังมีเลยนี่บักนาว บักนาวก็มีดอกก็มีบักนาว อันบักบวบแม่ปลูกบวบไว้ ข้างรั้ว บวบเกิดดีว่ะ บักบวบ เกิดดีว่ะบวบนี่บวบ บวบก็เกิดดีพี่น้อง บักบวบเกิดดีบวบ เกิดดีว่าบวบ เกิดดีเด้อบวบนี่บวบเกิดดีอะ ต้นมะกรูดพี่น้องนี่ต้นมะกรูด นี่ต้นมะกรูด นี่ต้นมะกรูดครับผม บักบวบข้างรั้วเกิดดีพี่น้อง ว่ะ นี่ครับบรรยากาศคร่าวๆพี่น้องครับผม บวบกำลังเท้าเครือขึ้น บรรยากาศคร่าวๆ คอกงัวเก่าเขาปลูกไว้เนาะมันก็ได้ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้อง งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง แม่เพิ่นก็ปลูกกันตะไคร้ไว้พี่น้องสวนตะไคร้เพิ่น ปลูกตะไคร้ไว้ โอ้ยูคาต้นนี้ก็งามนี่ ถ้าอยู่โล่งมันจะงามมันยูคานี่ พี่น้อง ก็งามอยู่พี่น้องสวนบักอึ บักอึก็งามพี่น้อง บักอึนี่ก็งามบักอึนี่ งามดีพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวโอกาสเราจะเจอกันเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณครับที่รับชมนะพี่น้องเนาะที่ติดตามกันมาตลอดเวลาเนาะครับเนาะเดี๋ยวมีเวลาเราจะไปถ่าย หลายๆสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องมึงเนาะครับเนาะช่วงนี้เรากำลัง อันนี้อยู่พี่น้องฝนมันตกครับผมไปทางใดบ่ทันใดครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจั่งเจอกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ครับผมขอขอบคุณครับ